สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องนครวงศาเสกครับ ดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ มันเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ บ่แม่นบรรยากาศอยู่หลังเวทีนะครับ แต่เก่าพี่น้องสิเคยเห็นบรรยากาศอยู่หลังเวทีนะครับ มื้อนี้บ่ได้มาหลังเวที สิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่น้ำมูล ได้ยินแต่แม่ว่าแม่น้ำมูลลดพะนะว่านะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ให้หมอลำหยุดทำการแสดงหลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็บ่ได้ทำการทำงานนะครับ ก็เลยบ่มีบรรยากาศด้านหลังเวทีมาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงอยู่บ้านไผบ้านมันนะครับ คันสิทำคลิป ว่าสิทำคลิปเกี่ยวกับไปยามผู้นั้นไปยามผู้นี้ก็คือสิเฮ็ดบ่ได้นะครับ เนื่องจากว่าแต่ละหมู่บ้านเขาก็มีมาตรการเข้มงวดของเขานะครับ มันก็เลยต้องทำใจลำบาก ผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปครับนะครับ ของปีนี้นะครับ ปี 64 นี่เป็นคลิปแรกนะครับ ก็เลยสิลงให้พี่น้องเบิ่ง เป็นคลิปประวัติศาสตร์ของปีนี้ <laughs> สิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่น้ำมูลลดนะครับ แม่น้ำมูล เพราะว่าบ้านผมมันอยู่ใกล้แม่น้ำมูลนะครับ เดี๋ยวนี้เบิ่งบรรยากาศอีสานอีสานบ้านนอกไปซะก่อน เดี๋ยวหลังเวทีจั่งเบิ่งทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่น้ำมูล ได้ยินข่าวว่าลดว่าซั่นว่า ก็เลยสิพาไปเบิ่ง ผมเคยมาตั้งแต่ตอนนั้นมันท่วมเด้พี่น้อง ตอนนี้มันลดลง ระดับมันลดลง ไป ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่น้ำมูลว่ามันลดส่ำใด ลดแฮงปานใดนะครับ ไป สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ตอนนี้ผมอยู่เทิงมอไซค์พี่น้อง เมื่อกี้น้ำท่วมเขาเด้อพี่น้องนี่ ท่วมละแวกนี่ท่วมเบิดเลย แล้วนี่มันเป็นน้ำลดแล้ว ก็คือน้ำลดลงหลายนะครับ ลดลงหลาย ผู้เขาเจ้าออกไปมูลครับ เห็นที่พี่น้องเห็นขี่ซาเล้ง เขาเจ้าออกไปมูลนี่ แม่น้ำมูล มาติดแม่น้ำมูล เขาเจ้าพากันไปหาปลา หลายคนก็มีแพ มีสะดุ้ง หลายคนก็มีกางมองไว้นะครับ พัฒนา พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับ จักท่วมบ่ท่วมแล้วพี่น้องนะครับ ระยะถนนนี่ที่พี่น้องเห็นนี่ นี่คือได้ขี่เรือเด้ครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเอาพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งคักๆนะครับ นี่ที่พี่น้องเห็นนี่คือได้ขี่เรือเด้ครับ จุดหม่องยืนอยู่นี่ น้ำท่วมมาฮอดพี้เลยนะครับ จนได้ขี่เรือนี่ครับ เรือข้างโคก คือสิแม่นโสถิ่มแล้วล่ะเรือนี่ โอ้ เขาเจ้าตัดอ้อยพู้น เขาเจ้ามาตัดอ้อยอยู่ในป่า เสียงอยู่ในป่าอ้อยนะครับ น้ำท่วมฮอดพี้แล้วพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ เรือจนได้ข้างโคกนะครับ พี่น้อง พี้ลำหนึ่งนะครับ เลยจนในข้างโคกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับเพราะมันท่วมฮอดพี่ได้พี่น้องนะครับ เขาผู้ใดมีหน้าเลาะนี่ คือเขาตายเบิดนะครับบ่ได้ใส่เลย ใส่บ่ได้เขาเน่าเลยว่าน้ำขึ้นแห้งนะครับตอนนั้นว่า บ่หักบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นะครับพี่น้องนะครับจุดที่2ก็เดินทางมาฮอดแล้ว อันนี้คือสิแม่นห้อยรถไถไถลงใหม่ๆตัวนี้ น้ำมันบกครับพี่น้อง นะครับน้ำลดนะครับบอกซะง่ายๆจักลดบ่ลดล่ะพี่น้องเบิ่งเลย <laughs> ห้อยแมคโครมานวลไว้วังหนึ่งตัวนี้แม่ สงสัยเขามาหลอกคลองมั้งถือโอกาสหลอกคลองเลย มันบกแห้งพี่น้องน้ำแห้งคัก หน่วยบัวตั้งโซโลเซเลพุ่นพี่น้อง ครับบรรยากาศน้ำบกคักบกแน่พี่น้องเอ้ยพุ่น หน่วยบัวก็อยู่พุ่น มันมีหน่วยบ่ล่ะเป็นตาได้กินบ่ บ้าเสียงดวงลงไปเบิ่งว่านะ หน่วยบัว ครับไปสิพาพี่น้องลงไปเก็บหน่วยบัวครับ ขี้ตมเลิกบ่เลิกบ่รู้พี่น้อง ต้องทดสอบ โอ้ขี้ตมเลิกอีหลีครับ โอ้ โอ้ต้องเด็ด ล่างตีนไล่เติบโอ้โหหน่วยนี่ยังตั้งโจโดอยู่ ครับพาพี่น้องลองเก็บหน่วยบัวครับ โอ้หน่วยบัวก็จะอยู่ใส่หน่วยบัวก็ได้ โอ้ขี้ตมเลิกครับพี่น้อง ขี้ตมเลิก เก็บหน่วยบัวครับเก็บหน่วยบัว มีหน่วยบัวบ่ ป่าคือสิบ่เป็นตามีดอก ไม่เข้ามาเอาเหรอ นี่เด้พี่น้อง นี่เด้ มีหน่วยบ่ โอ้ยแล้วรถ นี่ เอ้ยมีบ่ อันนี้ก็บ่มีพี่น้อง เอาหน่วยมันตรงๆที่ตรงๆพอได้กิน เอออันนี้คือ เก็บไว้ เฮ้ย มือเดียวฮะนี่ น้ำมันบกครับพี่น้อง มันบกก็เลยถือโอกาส ว่ามันเขามาเอาป่าบ่กันเอาห้อยป่าก็ต้องมีห้อยลือกว่านี้แหละ หน่วยบัวก็บ่ค่อยมีพี่น้อง แต่เก่ามันสิอันนี้แห้งนะครับ มาพ่อป่าจักตัวเนี่ยบ่ โอ้พี่จมดินตมสิตมอยู่พี่ ห้อยคนเก็บตัวนี้ไหม โอ้ย แสดงว่ามีคนมาแล้วเขามาเอามาเลือเอาปลาแล้วนี่ โอ้ย เขามาเก็บแล้ว ครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่อันกลางหนองสระนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าอันน้ำมันบก คืออยากหน่วยบัวก็เลยลงมา สังเกตได้พี่น้อง <laughs> สังเกตได้ครับ โอ้ย มาเก็บหน่วยบัวพอดีนะพี่น้อง มาเก็บหน่วยบัวนำ กับบ่หลายดอก หน่วยบัวกับบ่หลายดอกพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน <laughs> ก็เลยลงมา ขี้ตมเลิกเลิก ลงมาเก็บหน่วยบัวพี่น้อง หน่วยนี้ได้บ่เนาะ หน่วยนี้เนาะ โอ้ บ่ได้ หน่วยเก่า เดี๋ยว เอาไปไว้ก่อน เอาไปไว้อยู่เกิดจะเข้าก่อน โอ้ ขี้ตมเลิกขนาดพี่น้อง จมขาจมแข้ง โอ้ย โอ้ย กับบรรยากาศนะครับ โดนๆ จักสิเห็นพี่น้อง จังลงมา แต่เก่ากะถ่ายอยู่หลังเวทีแล้ววะนะครับ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ เอา ก็มีฮอดป้ายให้ น้ำบกลงแล้วเห็นฮอดป้ายพี่น้อง อิหยังนี่ ห้ามจับปลาพะนะ สร้างว่า โอ้ย ผมบ่ได้มาจับปลาเด้อ ผมลงมาเก็บหน่วยบัว ฮือฮือฮือ เอาบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ โอ้ มันบกแฮงอีหลีพี่น้อง สังเกตดอกจอก ดอกจอกนี่แห้งประเภทปูพรมไปเลย โอ้ ทางนี้ขี้ตมแฮงเลิก ต้องเหยียบทั้งใบมัน โอ้ ขี้ตมแฮงเลิกพี่น้องทางนี้ โอ้ ทางนี้แฮงเลิกคัก โอ้ย จมขาลิบเลย โอ้ย ถอยทับได้แนวนี่ครับ ขวมมาแล้วพี่น้อง มันบกกับขวมมาแล้ว ก็เลยสิไปล้างอันตีนซะก่อน โอ้ย ได้อยู่เท่านี้แหละพี่น้อง เท่าใดก็ได้ดอก ในสองในก็พอได้กินซะก่อน ขับรถมอไซค์มาพี่น้อง ให้ลงไปล้างตีนก่อนพี่น้อง นะครับ ตีนก็สิไปล้างอยู่พี่ละ หนองตรงข้ามกัน เห็นบ่พี่น้อง ล้างเท้าซะก่อน บรรยากาศลูกอีสานจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย คุณเห็นบ่ เออ ขากัดอันเปียนหมดเลยพี่น้อง ขี้ตมเลิกๆ เฮ้อ เอาละครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่น้ำมูลนะครับ บ้านผมมันติดแม่น้ำมูลนะครับ บ้านที่ติดใกล้แม่น้ำมูลก็มีบ้านวังปลัด บ้านบ่อน้อยนะครับ บ้านหนองนางดำบ่นะครับ ผมก็จำบ่ค่อยได้คักปานใด ติดแม่น้ำมูลครับ ตอนนี้กำลังสิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่น้ำมูล แต่เก่าน้ำขึ้นก็ท่วมฮอดพี้เด้พี่น้อง ทั้งถนนหม่องรถแล่นอยู่พี้ ขี่เรือจนได้กางมองแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ว่าในเมื่อมันลดลงแล้วนะครับ มันก็เป็นทางให้แล่นนะครับ นี่คือหม่องดูดน้ำคลอง โอ้ น้ำมูลไปใส่คลองนะครับ ให้ไทบ้านได้ใช้ แต่ว่าตอนนี้แม่น้ำมูลมันลด ติดแม่น้ำมูลครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง ผมสิมัก ยามมื้อแลงผมสิมักขี่รถลงมา นี่พี่น้องแม่น้ำมูล แต่ว่าตอนนี้น้ำมูลบกคักแล้วล่ะพี่น้องนะครับ มันลดลงครับ อันนี้ซาเล้งเขาเจ้าสงสัยมาหาปลา พี่ เออ แม่นอีหลี เขาเจ้ามากางมอง เห็นบ่พี่น้องอยู่ไกลๆ ผู้ใดมากางมอง ไทบ้านข่อยบ่น้อเนาะ คันบ่แม่นไทบ้านเจ้าของก็บ่กล้าถามเขาเด้ ฮะ ทำยูทูบไง ได้หลายบ่ปลา สิย้ายไปกางหม่องใหม่ สั่งว่า โอ้ เนี่ย ซุมยกสะดุ้งเขาเจ้าได้หลายบ่คัน บ่ได้คือกันอีก โอ้ย
น้ำไหลซื่อแต่ว่าปลาบ่มีว่ะ
เออ ไทบ้านเจ้าของพี่น้องบ่ได้ โอ้ย น้ำบกครับพี่น้อง น้ำลดหลาย จนเป็นหาดเป็นหยาด หม่องเขาดูดทรายพี่น้อง มันเป็นมูลนะครับ ยาวไปพุ้น ไปพุ้น ไปพุ้น โอ้ เข้าท่าจักหน่อยพ่อใหญ่นี่ ใส่เคียงเอาเล่าก็ได้
ได้บ่ได้นี่ ฮะ ได้บ่ ไปที่นี่ได้บ่ ได้แล้ว เออ มันพวกนี้ มันยากน้ำงัวนี่แหล้ว
ยากน้ำงัว นี่แหละครับบรรยากาศพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ แม่น้ำมูลพี่น้อง ครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ จั่งพาพี่น้องมาเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ